เมืองไทยเรา
นี่แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ทำมาหากินแผ่นดินของเราปลูกเรือนสร้างเยา ร่วมกันไป เราอยู่เป็นสุข สนุกสนานเราตั้งถิ่นฐานไว้จนยิ่งใหญ่ เมืองไทยเรานี้แสนดีกระไร เรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเออ
นี่นะ สิพาลงหนอง ไก่สงกรานต์ละเตรียมไว้สิลงหนองสานี่รอบแรกได้2 กระสอบแล้วนี่รอบที่3รอบที่3กำลังสิสอนอีก นะคะโดยหนูมิกกับโหลยเป็นผู้ล่องแยงสอนแยง นะคะ อยู่บ้านหน้าโกด บ้านคุณเสถียรจ้ะตำบลสางเวียงอำเภอเมืองนกท่าจังหวัดยโสธรมันนี้ได้กุ้งหลาย ตัวบอกง่ายอีหลีเอาเรื่องน้องสาใหญ่แล้วเดี๋ยวเอาอีกนี่ลุยอีกนี่ก็ได้ เอาไปไว้แล้ว กะหลายอยู่มาหลายเป็นดอกกะหลายอยู่อันนี้ตอนนี้กำลังสิลาปลาดุก ปลาดุกหน้า <laughs> เอากระเด็ดตัวเดียว <laughs> แต่ตัวบักง่ายเหลืองอุ้ยหุยอยู่ นี่ก็ได้กุ้งหลายๆเด้ปลาตองก็หลายๆเอาไปลงน้องในประมาณครึ่งคู่ มากินเด้อวันนี้นะมาเด้อมาเด้อ กำลังสอนอีกอยู่เดี๋ยวไปขึ้นห้องกัน ตกขาลำบาก โอ้เดี๋ยวปลาคอใหญ่อีหลีบ่นาง โอ้ยปลาคอปลาปลอมตัวโอ้ตัวใหญ่อยู่บูเดี๋ยวตัวเดียวนี่ละคือไว้ยังไงวะนี่ บูยคือจับแอนเถอะบางแนวเนี่ยโอ้ยมือจับโดยเฉพาะเอาหัวหรือหางลงโอ้ย ดีคักดีคัก เอาอีกรอบหนึ่งบาหรือพอแล้ว จังสิเอาไปขึ้น
สิฮ้อนกับมีลมบอยวอย ได้ระบบปลาคอใหญ่ โอ้ยมีกำลังจับปลาคอใหญ่ ฮัลโหลเวนโอ้ยจับดีๆจับดีๆ ว้าว ว้าว
ปลาลอยบก
โอ้ โอ้โหตัวใหญ่มากตัวที่เท่าไหร่คะนี่
ปลาคอใหญ่นี่ตัวที่สาม
ตัวที่สามแล้วเย้
มันดูมันเอาสิ ลมลม ได้ปลาอะไรได้ปลาคอใหญ่แล้ว2 ตัวมาเริ่ม ตัวละกิโลกิโล2 ตัวมาได้เลย ขึ้นมาถึงก็ได้นะ ดีค่ะคอใหญ่เซียนถอยมานิดนึงก็คือโอเค คือผมมีอย่างไรนะ มีกุ้งซิวอยู่แบบ โอ้กุ้งหลายอยู่ด้วยก็คือกับตัวแรก โอ้มีอยู่ ติดมาใส่ขู่โหลดก็ได้เลย
มันบ่หลายเก็บเอาหรอกนะครับ
เอาเนื้อออก
โอ้นี่ไง สูงปานนี้ยังขึ้นมาได้เนาะ นี่ไง
โอ้ปลากระแยงยังบืนขึ้นมาได้มันคือขึ้นมาได้วะ
มื้อนี้เป้าหมายสิเอาจักโต
ปลาคอเอา 10
ยายเท
ปลาคอเอา10โตใหญ่ๆเอาปลาดุกอีก10เหลืองหุยๆ
เอายังอีก
เอา กุ้งเอาซิ่วประมาณ1กะคุ แล้วก็เหลือนั่นก็เอาปลากระโฮกจัก10โตแต่ว่าไปปล่อยกระสอบหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
โอ้ ปลา
ตัวละ2 กิโลพุ่นเด้น้องนี่น่ะ
ปลาหยังปลากระโหบ่
ปลากระโฮกน่ะ
โอ้เอา
โอ้ได้อีกแล้วเดี๋ยวเลยปลาดุกแล้วปลาคอวันนี้กองซิ่ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่สู้สู้ปลาคอยบ่ปลาคอยใหญ่บ่
ปลาคอหรือปลาดุก
อ๋อมาลุ้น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 กำลังลุ้นอ่ะอีหลีบ่ปลาคอยใหญ่อีหลีบ่
เอาแหลากในงานนี่เอาแหลากบ่ต้องเอาไปแง่
อีหลีบ่อีหลีบ่
ไปตี
เอาให้แน่นเอาให้แน่น เอาเอา
โอ้มือ
เอาเอา เอา แม่นมากแม่นมากแม่นมาก
รุ่นนี้เลย
อย่าให้หลุดนะพี่หลุย
โยนแล้วนะคุณหลอย
เอา
อุ้ย
เอา
โอ้ ลงไปน้องนาน้องนา
ตัวที่เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ตัวที่4รุ่นเดียวกันเลยเพื่อนกันมาด้วยกันมา
โอ้ย ตัวเท่าๆกันเลยเนาะ
โอ้ตัวเท่ากันเนาะ
โอ้โหเหลืองอุยหุย
ตัวที่4
สุดใหญ่เลยโอ้โหตัวที่เท่าใดนี่ตัวที่เท่าใด
ตัวนี้ หัวหน้า
ตัวที่ห้า
ตัวที่ 5แต่เป็นหัวหน้านะหรือจะมีหัวหน้าอีกก็ไม่รู้เนาะ
โอ้โห หัวหน้าปลาคอ
หัวหน้าปลาคอหัวหน้าปลาดุกพระท่านนี่ได้
คือหมานก็ทุกปีประเทศย้อนหยังคะ สลาดป่ะ
ในการปล่อยปลาบ่นอหรือปล่อยน้ำลงนี่แหละค่ะ อันพี่วิถีชีวิตก็เริ่มปีแรกบ่ได้หยังได้แต่น้ำปีที่2ปี61ก็บ่ได้ปี62ก็บ่ได้ปี63ก็พอส่ำใดส่ำหนึ่งเลยเตรียมพร้อมปี63พอปี64อะป๊าดเดี๋ยวปลาคอใหญ่เลยปลาดุกก็บ่ทันได้เอา ก็เลยได้กุ้งได้ซิ่วยามหมู่มายามก็พอได้คลายความร้อนแน่เดือนเมษาได้กินปลาลงหนองปลา
มีรุ่นอีกเนาะเป้าหมาย10 โตเนาะปลาคอใหญ่โซ่เนี่ยโซ่เนี่ย โอ้
อุ้ยโอเว่นโอเว่นอุ้ยกันโอเว่นเร็ว โอเว่นมาโอเว่น โอเว่นโอเว่นเอาจับใจโอเว่น
โอ้
มาโอเว่นเข้าไปนะโอ้ยโอเว่น
โอเว่นโอเว่น
พูดสองมือหน่อยนะครับ โอเว่นพูดสิ
ไหนไหนบุ้ยหันหน้ามาหน่อยโอ้โห
นี่คือปลาคอใหญ่หันหน้าก่อนหันหน้าก่อน ผมมีความสามารถในการโอ้
ปลายัง
ย ใหญ่
โอ้โห
3 ปีได้นี่
โอ
ปี61 62 63เนาะ 3 ปีได้บักใหญ่
้ สงสัยไข่เต็มท้องเนาะโอ้โห
ไข่เต็มท้องอีเมเฮามา
ป้าด
กมักไข่มันน่ะ
ออมไข่ให้อีแม่
เพิ่นว่าอู้ไข่มันแซ่
โอ้ใส่พุงป่าเนาะ
บแมนอยู่ในหนองใหญ่เยอะแล้วบ่เอาไปปล่อยดอกเอาสู่พี่สู่น้องกินแซ
โอ้โห่
บ
สั่งกินปลา
ปลาของคุเซคุเซียนเด้อนี่ปลาของคุเซียนคุเท
ตอนเราซื้อก็ได้
สอนที่ซื้อก็ได้
ปลาอย่างเนี้ยนะ
ปลากระโพก
ปลากระโห
กระโห้
ปลาใน
ปกติสอนเลย
ปลาตอง
ปลาตองปลานิ่นบ่มีเนาะ
ปลานินโมมีที่ก็ใส่ปลานิน
เนี่ยมันไม่แต่ปลา
หัวมันจะมาใหญ่
เอาปลาข้อก็ได้
ปลาคอก็มี
เลยบอกเงาเลย
น้องมันสั้นมันก็ต้องจอยแล้วปลาคอเรื่องหนานี่ละมันอ้วนขึ้นย่างเกี่ยวเขา โอ้ย
คู่ยังเนี่ยมันก็ได้ โอ้ปลาเล็กปลาหน่อย
ปลาเล็กปลาน้อย
หมอเก่งมาเด้อหมอเก่งมากลาง กลางเก่งมาเด้อเก่งกลาง เบิ่งล่ะ
ปลาคอเนี่ยมันตัวใหญ่ตัวใหญ่เนาะ
เอ้ย
ปลายังอย่างอยู่นี่ เปิดขึ้นก่อนนะเปิดฟ้าขึ้นก่อนนะปลาในป่ะ ปลาในเผา
แดดร้อนฝนตกเที่ยงเนี่ยเข้าเลย
ใครล่ะจะไปส่งผู้ปกครองเอาไปให้จะสวยแน่
เอ้า แม่ครัวปลาเผา ปลาในเผาไข่มันบ่นี่แม่นนี้เนาะ มันบ่ได้ไข่มาในยามนี่ อีกจัก พฤษภาคมยังที่มีไข่
เอ้ยไม่กินปลาเด้อไม่กินปลาใหญ่กูเท่ อาแยมอายิ้มเป็นปลาหนู อาแยมอายิ้มอาใบ อาพีด อาสาดปลามัน
ปลาเหมือนนี้ ปลาพุทธนามาบ้างไงล่ะอุ้ย ผลงานหาปลา1 ชั่วโมงแค่นั้นเอง
เอาตัวนั้นขึ้นมาอีกเนี่ยตัวใหญ่
1 ชั่วโมงเอาตัวใหญ่บ่
เออเอาขึ้นมาสู้โมอีก
โอ้อันนี้ปลากระโห้
เออ
อันนี้ปลาในสงสัยจะมีไข่ด้วยนะ ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
มาแม่หมอเก่งหมอกลางหมอโตหมอ
ค่ะ นี่แหละค่ะ
อายิ้ม
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเนาะอยู่หน้า คุณยายคำพูน อยู่บ้านกุศเถียรอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรอ่ะคุณยายปิดทิปร้องเพลงฟังจังหวัดเนี่ย
เพลง
ในนะ
เอาเพลงหยัง
เมืองไทยเรานี้
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว เพียงละ
บ่ได้บ่คิดซะก่อน
เมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนา
เออ
เอา1 2 3
เมืองไทยเรานี้
นี่แสนดีหนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ทำมาหากินแผ่นดินของเราปลูกเรือนสร้างเยา ร่วมกันไป เราอยู่เป็นสุข สนุกสนานเราตั้งถิ่นฐานไว้จนยิ่งใหญ่ เมืองไทยเรานี้แสนดีกว่าไร เรารักเมืองไทยยิ่งชีพเราเออ
โอ้ย ปลานาไผนี่ ว่าใหม่ ว่าใหม่
หมอเก่ง Channel
โอ้ย
ของกลางนั้น กินนำกันน้องใหญ่ๆ บ้านพ่อแม่บ้านกุดเสถียร
หาปลาบ่นี่
หลายหนองปลานะ
หนองนา
หนองนา อยู่นา
หนองนาใส่ไก่เด้อนี่เด้อ
หนองนา ปีที่ 3 อ้วนอุปุคือคนเลยจ้า
โอเค